สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา cast เกมแก้ตัวนะครับ ซิกแซกและเกมขนส่งลิฟต์ อี พี สอง นะครับ เราจะเริ่มเล่นจากเกมขนส่งลิฟต์ก่อนนะครับ เราจะมาแก้ตัวเพราะพี่เล่นได้น้อยนะครับสองเกมนี้ เราจะมาเริ่มเล่นกันใหม่เลย เอาให้เยอะกว่าครั้งที่แล้วอีกนะครับ เรามาเริ่มกันเลย ว้ายได้แค่สองเองเริ่มใหม่ ได้เยอะเลยนะเนี่ย แพ้เลยโฆษณามันไม่แพ้เมื่อกี้ เริ่มเล่นไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มเล่นต่อไปเรื่อยๆนะ ได้เยอะเลยนะครับเนี่ย เราจะเริ่มเล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ สนุกนะเนี่ยเกมเนี้ย ได้ยี่สิบคะแนนนะครับ เริ่มมาปลดล็อกบล็อกก่อนนะครับ เราเอาบล็อกนี้นะครับบล็อกใหม่นะครับ เกมขนส่งลิฟต์จะเล่นยากตรงที่ต้องใช้แบบการคำนวณการปล่อยนะครับ จะยากตรงนี้แหละครับ เล่นกันต่อเลย เล่นได้เยอะเลยนะเนี่ย ได้สามสิบห้านะครับ คะแนนเท่ากับคะแนนมากที่สุดนะครับ และเราจะไปเล่นเกมต่อไปกันเลยนะครับ คือเกมที่เราจะแก้ตัววันนี้อีกเกมนึงคือเกม เกมเอ่ม stack นะครับ เราไปเริ่มเล่นกันต่อเลย เราแป๊บนึงนะครับ ต้องเชื่อมเข้าระบบก่อนนะครับ โอเค เรามาเริ่มเล่นกันเลย มันจะมาแก้ตัวให้สูงกว่าเดิมนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย พลาดนะครับอันนี้เดี๋ยวเริ่มเล่นใหม่ก่อน เราจะต่อให้สูงที่สุดนะครับ เริ่มไปได้สวยแล้ว เริ่มจะได้เยอะแล้วนะ ได้ห้าสิบเก้านะครับ เล่นเล่นต่อเลย ต่อให้ดีๆไปเรื่อยๆนะ วิธีการเล่นเกมนี้ให้ได้ต่อสูงๆนะครับคือต้องต่อให้ชิดกันอย่างนี้เรื่อยๆนะครับแล้วค่อยมา แบบว่าไม่เท่ากันตอนหลังนะครับ อย่างนี้ค่ะมันก็จะ ได้สูงขึ้นนะครับจะได้มีแผ่นใหญ่ขึ้นแล้วก็สูงขึ้น ห้าสิบแปดคะแนนนะครับแล้วเราจะแก้ตัวเกมที่สามนะครับ คือเกมซิกแซกนะครับ เราไปเริ่มเล่นเล่นแก้ตัวเกมซิกแซกเลยนะครับ โอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลย ไปฝึกพี่ไปฝึกเล่นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ไปได้สวยเลยนะครับ ได้ห้าสิบเจ็ดคะแนนนะครับ เราจะไปเริ่มเล่นกันต่อเลย ยี่สิบหกคะแนนนะครับเราจะมาเริ่มเล่นกันต่อ เกมนี้พี่ ชนะ แล้วนะครับ ได้ห้าสิบห้าคะแนน ตอนนี้เราแคสไปสามเกมแล้วนะครับ เพชรเนี้ยที่เราเก็บกันลูกๆเนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยเพิ่มคะแนนบวกสองนะครับ เราเริ่มเล่นไปเรื่อยๆ แล้วสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย พบกับช่อง Tottichannel ในใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้พี่ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย และช่องนี้พี่ก็ขอท้าช่อง I Love People Thailand นะครับ และช่องชานิสาเมฆเมืองทองนะครับ ให้เล่น อี พี สอง ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย